เรื่องหนี้เนาะบ่ดีปานใดแล้วเรื่องหนี้ อันนี้เป็นหนี้สาธารณะของประเทศไทยเฮาครับ หนี้ของประเทศไทยเฮา ทุกคนก็เป็นหนี้เบิดนั่นแหละครับเป็นหนี้ร่วมกันเด้อหนี้สาธารณะ กับ เขาบอกว่า ปัจจุบันอยู่ที่ เขาสำรวจมั่งนี่หนี้สาธารณะปัจจุบันของไทยปัจจุบันนี่31สิงหา67ที่ผ่านมานี่ อยู่ที่ 11.7 ล้านล้านบาทนะครับมันหลายปานใดก็เอาเงินมากองเบิ่ง 11.7 ล้านล้านบาท อยู่ในกรอบบ่เกินร้อยละ70เราเบิ่งรายละเอียดเบิ่งล่ะมันเป็นแนวใดนี่ 17.7 ล้านล้านบาทมันหลายส่ำใดเนาะ ครับ คณะรัฐมนตรีเพิ่นประชุมหารือกันเมื่อก็รับทราบรายงานสถานะของหนี้สาธารณะตามมาตรา35วงเล็บ1แห่งพระราชบัญญัติการบริหารหนี้สาธารณะปีพ.ศ. 2548มันมีกฎหมายรองรับเด้อครับบ่แม่นว่าสิมาแถลงเองยังบ่ได้เด้มันต้องมี กับกฎหมายเข้ามารองรับแล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมบางวันที่31สิงหา67ครับตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในฐานะประธานกรรมการนโยบายและกำกับบริหารหนี้สาธารณะ ครับ ซึ่งมีสาระ สำคัญดังนี้เพิ่นว่า ครับสถานะของหนี้สาธารณะคงค้างนะครับณวันที่31สิงหาที่ผ่านมา โอ้มันบ่แม่นหน่อยเลยครับที่ผมบอกไปแล้ว 11.7 ล้านล้านบาท ก็คิดเป็นร้อยละ 64.02 เอาหัวกลมก็64ครับมันเกิน50ไปเดี๋ยวนี้ ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ ซึ่งอยู่ในกรอบ การบริหารหนี้สาธารณะที่กำหนด ให้สัดส่วนหนี้สาธารณะ ต่อ GDP บ่เกินร้อยละ70สุยบ่ครับของเฮา64แต่เขาบ่ให้เกินร้อยละ70สุยเกือบ ได้อีกน้อยนึง <laughs> ครับก็จะถึง70ไปได้ 64.02 ครับ แล้วก็สาระสำคัญอันที่2ก็คือพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐปีพ.ศ. 2561 กำหนดสัดส่วนเพื่อใส่เป็นกรอบในการบริหารหนี้สาธารณะประกอบไปด้วย4ข้อเพิ่นว่าข้อที่1พี่น้องก็ฟังไปเด้อเข้าใจแน่บ่เข้าใจแน่ล่ะมันเรื่องการเงินการคลังมันฟังเข้าใจยากเด้ เนาะก็ฟังไปสัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ GDP บ่เกินร้อยละ70ที่บอกไว้ตรงนึงหั่น สัดส่วนภาระหนี้ของรัฐบาลต่อ ประมาณการรายได้ประจำปี งบประมาณบ่เกินร้อยละ35แล้วก็สัดส่วนหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศต่อหนี้สาธารณะทั้งหมดบ่เกินร้อยละ10แล้วก็ อันที่4สัดส่วนภาระหนี้สาธารณะที่เป็นเงินตราต่างประเทศ ต่อรายได้ จากการส่งสินค้าและก็บริการร้อยละบ่เกิน5นะครับบ่เกิน5 สถานะสัดส่วนหนี้ณวันที่ 31 มีนา 2567 มีฐานะอยู่ภายใต้กรอบในการบริหารหนี้สาธารณะที่กำหนด และเป็นประโยชน์ต่อการรักษาวินัยการคลังของประเทศ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าเนี่ยครับการก่อหนี้การบริหารหนี้สาธารณะของรัฐบาลรัฐวิสาหกิจหน่วยงานของรัฐกระทำด้วยความรอบคอบ คำนึงถึงความคุ้มค่าความสามารถในการชำระหนี้ กระจายภาระการชำระหนี้เสถียรภาพความ ยั่งยืน ทางการเงินการคลัง ตลอดจนความน่าเชื่อถือของประเทศเห็นบ่ แสดงว่า ยังบ่เสียหาย ยังบ่เสียหายยังอยู่ในกรอบยังอยู่ใน ความคุ้มค่า อันที่3บาทนี่ การกู้เงินของรัฐบาลแม้ว่าจะเฮ็ดให้หนี้สาธารณะมันเพิ่มขึ้นสูงก็ตาม แต่กลับมีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องเด้ ก็ธรรมดาละไปกู้มาตัวเลขมันก็สูงก็หนี้สาธารณะก็สูงขึ้นแต่ว่ามันก็มีความสำคัญเด้ในการขับเคลื่อนเพิ่นว่า บ่แม่นเป็นหนี้อย่างเดียวเด้มันขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ได้อย่างต่อเนื่อง การกู้ยืมเงินดังกล่าวที่เว้าถึงบางหันก็มีวัตถุประสงค์ในการไปกู้มา เพื่อหยังครับเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจวางรากฐานการพัฒนาสร้างรายได้เร่งรัดการลงทุนแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานที่กระจายไป ทั่วประเทศทั่วภูมิภาคเอาโลด โดยเป็นการลงทุนด้านคมนาคม สาธารณูปการ การพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคม เป็นสำคัญ เพื่อกระจายความเจริญลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมขยายโอกาสยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มันดีขึ้น เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศซึ่งมีส่วนซอยให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็เศรษฐกิจของประเทศมันก็จะขยายโตเพิ่นว่าอันนี้คือ กู้เข้ามาแล้วมันได้ประโยชน์หยัง อิหยังก็ตามเพิ่นว่าการเพิ่มขึ้นของหนี้สาธารณะอย่างต่อเนื่องขณะที่อัตราการขยายโตทางเศรษฐกิจ เพิ่มขึ้นอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปหนี้มันพุบพับขึ้นมาแต่ว่าการขยายโตค่อยๆเพิ่ม มันอาจจะบ่สมดุลกันบ่ได้เด้อครับ เฮ็ดให้สัดส่วนของหนี้สาธารณะต่อ GDP เพิ่มขึ้นซึ่งอาจจะกระทบต่อเสถียรภาพ ทางการคลังของประเทศ โดยกระทรวงการคลังให้ความสำคัญในการบริหารจัดการหนี้สาธารณะ เพื่อสนับสนุน การลงทุน การดำเนินมาตรการทางการคลังรวมทั้งการชำระหนี้อย่างเคร่งครัด และให้มันครบถ้วนนำในการบริหารจัดการหนี้สาธารณะครับอันนี้อ้าวเชื่อมือกระทรวงการคลังไป ครับเพิ่นมีหน้าที่มีเวียกมีงานในการบริหารหนี้สาธารณะ ครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เมื่อยแหน่จักหน่อยแม่นบ่ครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ก็ใช้ความรู้ความสามารถที่ท่านมีอยู่นะครับ เอาเชื่อมือรัฐบาลไปเนาะครับ ว่าเฮาจะบ่เป็นหนี้หัวโตจนเกินไป หนี้พอประมาณ ทุกคนก็มีหนี้เบิดแหละครับ หนี้ค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินค่านั่นค่านี่ แต่ว่าถ้าเฮาบริหารจัดการได้นะครับ มันก็บ่เกิดปัญหา แต่ว่าถ้าเฮาเป็นหนี้ชะซายยาหยัง บ่ว่าหนี้ของส่วนบุคคลนี่ครับ ซื้อมือถือ ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อสารพัด แล้วเงินใช้จ่ายแบบแหลกลาญเลย สิ้นเดือนมาก็นั่งคอตก บ่มีเงินใช้หนี้เขา เขาก็ฟ้องร้องครับ สุดท้ายแล้วก็ตกเป็นคนล้มละลาย แม่นบ่ครับ เพราะว่าท่านบริหารจัดการหนี้บ่ได้ แต่ว่าถ้าท่านมีหนี้แล้วท่านบริหารได้ บ่ออกนอกขอบเขตที่กำหนดไว้ มีการชำระหนี้อย่างเคร่งครัด หนี้อันใดต้องจัดการก่อน บริหารแบบใด วางแผนเป็น เป็นหนี้เขาก็บ่เดือดร้อนเด้ครับ ลงโตเบิด สิ้นเดือนมาเคลียร์เบิด เดือนหน้าหาใหม่ ก็ใช้หนี้ไปเรื่อย กินไปนำ อยู่ไปนำ จ่ายค่านั่นค่านี่ ถ้าบริหารเป็น บ่มีปัญหา คนมีเครดิต คนมีหนี้เด้ครับ ที่จะอยู่ได้ ไผบ่มีหนี้เลยอยู่ยากเด้ครับ <laughs> เขาบ่ค่อยสนใจท่านปานใดเด้ ถ้าท่านมีเครดิต ถ้าท่านก่อหนี้ได้ ท่านใช้จ่ายได้ มีบัญชีหมุนเวียน ธนาคารมัก สถาบันการเงินมัก มักกว่าเงินนอนอีก มีเงินเข้าเงินออกหมุนเวียนอยู่เบิดมื้อครับ เป็นหนี้เขา เขาบ่ว่าเลยครับ เขาชอบแบบนี้ เห็นบ่ เขาขอสเตทเมนต์ไปเบิ่ง เวลาท่านจะไปกู้เงินเขา หรือไปเฮ็ดนิติกรรมหยังเขา ขอเบิ่งสเตทเมนต์ย้อนหลังแหน่ 6 เดือนปีหนึ่ง มีเงินเข้าเงินออกหมุนเวียนเงินได้ดีบ่ มีเงินแช่บ่ เขาเบิ่งนะครับ นั่นล่ะ คือการบริหารจัดการหนี้ของครัวเรือนของเอกชน แต่ว่าของรัฐบาลเขาก็จะมีนี่แหละครับ มีหน่วยงานที่เบิ่งแยงอยู่ อย่าไปตื่นเต้นครับ หนี้คือหนี้แหละครับ ยังไงก็เป็นหนี้ทุกคนนั่นล่ะ ไผตายก่อนก็สบายไป